อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้เพื่อพอดีเพิ่งได้มาใหม่นะครับ มันก็คือเจ้า ยู เอส บี แท้ของ TOYOTA นะครับ เราจะมาแกะกล่องดูกันเลยว่าข้างในมันเป็นอะไรและเป็นยังไงและใส่ยังไงติดตั้งยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองแกะให้ดูกันนะครับ เมื่อกรีดกล่องมาแล้วเราก็จะเห็นเจ้าตัวนี้เลย นะครับ ชุดสายไฟ นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวกล่องตัวหนึ่ง นะครับ ก็จะมีกล่องไฟอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีชุดสายไฟนะครับ ที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ จะติดตั้งก็จะใช้สายไฟแค่สองเส้นนะครับ ก็คือไฟ สิบสอง โวลต์เส้นหนึ่ง แล้วก็ลงกาวเส้นหนึ่งนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นหัวต่อกับกล่องกับตัวเจ้าปลั๊กมันนะครับ เมื่อเราแกะมาแล้วเราจะเห็นเจ้า ยู เอส บี ที่เป็นวงกลมแบบนี้ หน้าตามันเอ๊ะ ว่ารถเราส่วนใหญ่ช่องต่างๆ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมหมด แต่ทำไมเขาถึงทำออกมาเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาปิดกันฝุ่นนะครับ ด้านในนะครับเราจะเห็นสองช่อง ซึ่งจะเป็น คิว สาม ก็คือ Quick Charge นะครับสำหรับพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ส่วนอีกหนึ่งช่อง เป็น พี ดี แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันน่ะไม่ว่า iPhone สิบสาม หรืออะไรเขาก็จะให้หัว Type C เนี่ยเป็นมาตรฐานสำหรับสายไฟ เอาไว้ชาร์จสำหรับโทรศัพท์นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะทำออกมาค่อนข้างตอบโจทย์เลย แต่ว่าที่ผมบอกว่าอ้าวแล้วมันเป็นวงกลม นะครับ มันจะไปใส่ยังไงนะก็มันเป็น accessory ของ TOYOTA ที่ทำออกมาให้ในรถบางรุ่นที่ช่องไม่พอที่จะใส่นะครับ อย่างเช่น Vios นะครับ ปี สิบสี่ ขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหมลองสังเกตดูว่าแทบจะไม่มีช่องเอาไว้ใส่ช่อง service ต่างๆเลยนะครับ เขาก็จะทำมาตัวนี้มาให้เราเจาะเลย เจาะในแผงต่างๆนะครับ ก็คือใช้ hole saw วัดขนาด เจ้าตัวเนี้ยแล้วเจาะเข้าไปพอเจาะเสร็จเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกมาให้เลย นะครับ สังเกตตัวบ่าล็อกเนี่ย พอมันยึดเข้าไปแล้วตัวนี้ก็จะล็อกติดแน่นเลยนะครับ ล็อกติดเข้าไป มันก็จะฝังลงไปอย่างเงี้ย ฝังลงไปในพื้นที่ต่างๆได้ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ อ่า ผมจะเอาตัวอย่างของเจ้าตัวฝาหลังของตัว Fortuner นะครับ ปี สิบห้า ขึ้นมาที่หลังคอนโซลเกียร์นะ มันจะมีช่องไฟสำรองตรงเนี้ย หรือที่เรียกกันว่าช่องจุดบุหรี่ แต่ตัวเนี้ยผมเอาออกไปแล้วนะครับ มันสามารถใส่ช่องนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นอ่าของ TOYOTA ต่างๆ ที่เป็นช่องไฟสำรองแบบเนี้ย ถอดมันออกเลยนะครับ แล้วจับเจ้าตัวเนี้ยใส่เข้าไปแทนในช่องนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปเลย รูมันเท่ากันเลยครับ ผมลองดูแล้วว่ามันเท่ากันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป กดเลย ปุ๊บแน่นมากครับ เนี่ยใส่เข้าไปแล้ว ลองดูในบ่าล็อกนะครับ ล็อกได้หมดทุกอย่างครับ เนี่ยล็อกได้เลยนะครับ แล้วเราก็เปิดใช้งาน เนี่ย แล้วเราก็ต่อสายไฟ ตรงนี้ถ้าเป็นใน Fortuner นะครับ เราก็ต่อไปจ้ำกับไอตัวสายไฟเดิมอ่ะ ที่มันเป็นเสียบจากอ่า กับไอตัวช่องจุดบุหรี่มันมันเป็นไฟบวกไฟลบเหมือนกันนะครับ เราก็ใช้สายไฟสองเส้นเนี้ยจ้ำเข้าไป หรือเราจะซื้อสาย Y Y socket ก็ได้นะครับ เพื่อให้สายไฟมันจ้ำ ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟหรือจ้ำสายไฟใดๆเลย เนี่ยเท่านี้เองเราก็มีช่องไฟใช้แล้ว เพราะว่าที่จุดบุหรี่ถ้าสมมุติเราไม่ค่อยได้ใช้มัน เราก็แปลงมันมาเป็นใส่เจ้าตัวพวกนี้แทนได้เลยนะครับ เนี่ยประโยชน์ของมันนะครับ เราก็จะมีช่องชาร์จไว้ในรถและ